สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูอันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องที่เรานะคะ ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะคะ ก็คือสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ อันดับแรกนะคะ ควรจะพูดถึงสถานการณ์ที่เสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ จากสามสถานที่ด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง การจราจรนะคะ สอง ที่ทำงานนะคะ และ สาม สถานศึกษา เรามาดูหัวข้อแรกนะคะ คือสถานการณ์ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในการจราจรนะคะ สาเหตุที่หนึ่งนะคะ ก็คือยานพาหนะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ยานพาหนะที่เราใช้นะคะ เกิดการชำรุดนะคะ บกพร่อง ขาดการบำรุงรักษานะคะ หรือขาดมาตรฐานความปลอดภัย ยกตัวอย่างเช่น เบรกนะคะ เครื่องยนต์ หรือยางรถยนต์ สาเหตุที่สองนะคะ ก็คือลักษณะทางกายภาพของทางนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็หมายถึงความไม่เหมาะสมนะคะ หรือความบกพร่องทางวิศวกรรม ยกตัวอย่างเช่น พื้นผิวถนนนะคะ ที่ขรุขระเป็นหลุมนะคะ หรือทัศนวิสัยทางอากาศที่ไม่ดี รวมถึงวัตถุต่างๆนะคะ สิ่งปลูกสร้างป้ายจราจรนะคะ ที่อาจจะมีลักษณะของตัวอักษรที่เล็กจนเกินไป หรือขาดการบำรุงซ่อมแซมนะคะ ดังภาพที่วานเอามาเป็นตัวอย่าง สาเหตุที่สามนะคะ คือสภาพแวดล้อม ในส่วนตรงนี้นะคะ คือสิ่งที่เรานะคะ ไม่สามารถควบคุมได้ ยกตัวอย่างเช่น ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า หรือน้ำท่วม ถัดมานะคะ คือสถานการณ์เสี่ยงจากการทำงาน สาเหตุแรกนะคะ คือการปฏิบัติงานที่ไม่ปลอดภัย จากภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นผู้ปฏิบัติงานนะคะ ไม่สวมใส่นะคะ เครื่องป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรัดกันตกนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรหรอกแค่แป๊บเดียว น่าจะไม่เป็นอะไรนะคะ แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะ ว่าอุบัติเหตุนะคะ เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ได้เลือกเวลานะคะ สาเหตุที่สองนะคะ คือสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย ยกตัวอย่างเช่น เครื่องจักร เครื่องยนต์นะคะ ที่ไม่ได้รับการบำรุงรักษา โครงสร้างอาคารนะคะ ที่ไม่ปลอดภัย ไม่มั่นคง รวมถึงการจัดระเบียบสถานที่ทำงานที่ไม่เรียบร้อยนะคะ ถัดมานะคะ เรามาดูสาเหตุที่ช่วยส่งเสริมนะคะ สถานการณ์เสี่ยง หนึ่ง ความบกพร่องในการตรวจดูแลเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ สอง สภาวะจิตใจของผู้ปฏิบัติงาน ยกตัวอย่างเช่น ไม่ระมัดระวัง ไม่ตระหนักนะคะ ถึงความปลอดภัย รวมถึงไม่สามารถควบคุมสภาวะอารมณ์ของตนเองได้ สาม นะคะ สภาพร่างกายของผู้ปฏิบัติงาน อาจจะไม่เหมาะสมกับลักษณะของงานนั้นๆนะคะ เช่น เตี้ยจนเกินไป อ้วนเกินไป หรือมีความพิการทางร่างกายบางส่วนนะคะ เช่น หูหนวก ตาบอดสี สายตาสั้น หรือสายตายาว และที่สำคัญนะคะ ในการปฏิบัติงานจะต้องคำนึงถึงอาชีวอนามัย ยกตัวอย่างเช่น โรคจากการประกอบอาชีพ หรือโรคที่เกี่ยวเนื่องจากการทำงาน ในบางครั้งนะคะ อุบัติเหตุไม่ได้เกิดในทันทีนะคะ จะเกิดจากการสะสมในลักษณะของงานต่างๆนะคะ ทำให้เกิดโรคในอนาคตได้ สถานการณ์สุดท้ายนะคะ สถานการณ์เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุในสถานศึกษา ซึ่งจะใกล้ตัวกับนักเรียนมากนะคะ ในนักเรียนบางคนนะคะ อาจจะเคยประสบเจอกับตนเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การประกอบกิจกรรมหรือการเล่นกีฬากับเพื่อนนะคะ หรือในส่วนของบันไดนะคะ นักเรียนอาจจะเคยเห็นภาพข่าวต่างๆนะคะ ที่เกิดการพลัดตกจากบันไดนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากการหยอกล้อกันนะคะ หรือชอบวิ่งนะคะ ขึ้นลงห้อยโหนนะคะ บริเวณระเบียงนะคะ หรือราวบันไดทำให้เกิดการพลัดตกมาได้ ถัดมานะคะ เรามาดูองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองประการด้วยกัน คือ หนึ่ง การกระทำที่ไม่ปลอดภัยนะคะ ในส่วนนี้นะคะ จะเป็นสิ่งที่ผู้กระทำไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้น สอง นะคะ สภาพที่ไม่ปลอดภัย เช่น สภาพแวดล้อมนะคะ ทั้งที่เป็นวัตถุหรือเหตุการณ์ รวมถึงภัยธรรมชาติด้วยนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ คือ หนึ่ง สภาพที่ยากแก่การแก้ไขโดยตรง คือเราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า น้ำท่วมนะคะ สอง นะคะ สภาพที่สามารถแก้ไขได้โดยสะดวก ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของบันไดนะคะ เพื่อป้องกันการพลัดตก แล้วก็ทำเป็นราวบันได หลังจากที่เรานะคะได้ทราบถึงสถานการณ์เสี่ยงนะคะ คราวนี้เรามาดูผลกระทบนะคะ อันตรายจากอุบัติเหตุ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน คือ หนึ่ง อันตรายโดยตรง สอง อันตรายทางอ้อม นักเรียนดูนะคะ หัวข้อแรก อันตรายโดยตรงนะคะ เมื่อเราประสบอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ เราก็จะได้รับการบาดเจ็บนะคะ หรือเกิดการพิการในบางรายนะคะ อาจจะถึงขั้นเสียชีวิต และที่สำคัญนะคะ เราไม่ได้เกิดการบาดเจ็บอย่างเดียวนะคะ เราก็จะสูญเสียเวลานะคะ สูญเสียเงินในการใช้จ่ายรักษาพยาบาลนะคะ ในการซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆ ถัดมานะคะ เรามาดูอันตรายทางอ้อม นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุในบางครั้งนะคะ เราไม่ได้บาดเจ็บเพียงผู้เดียวนะคะ หรือได้รับผลกระทบเพียงแค่คนเดียวนะคะ รวมถึงบุคคลรอบๆตัวเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในสถานที่ทำงานนะคะ หัวหน้างานสูญเสียเวลานะ ทำให้งานที่เราทำนะคะ ต้องอยู่ชะงัก และรวมถึงสูญเสียเวลานะคะ ของเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลนะคะ แพทย์พยาบาลต่างๆ ถัดมานะคะ เมื่อเราทราบถึงสถานการณ์เสี่ยงและอันตรายแล้วนะคะ เรามาดูมาตรการและแนวทางในการป้องกันอุบัติเหตุ ซึ่งจะอาศัยหลัก สาม อี ด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง E Education นะคะ คือการให้การศึกษา อย่างเช่นในตอนนี้นะคะ ที่ครูอันกำลังให้การศึกษาเกี่ยวกับสถานการณ์เสี่ยงอันตราย และแนวทางต่างๆ เกี่ยวกับการป้องกันอุบัติเหตุ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สอง นะคะ E Environment นะคะ ก็คือการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุอุปกรณ์โครงสร้างอาคารต่างๆนะคะ จัดให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยนะคะ เครื่องจักรเครื่องยนต์นะคะ ก็ควรได้รับการบำรุงรักษาซ่อมแซมนะคะ อย่างสม่ำเสมอ สาม นะคะ E Enforcement นะคะ ก็คือการป้องกันโดยใช้มาตรการทางกฎหมาย ยกตัวอย่างเช่น พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พระราชบัญญัติการจราจร ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะควบคุมเพื่อให้ทุกคนนะคะ ได้ปฏิบัติตามเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ถัดมานะคะ เรามาดูการวางแผนการกำหนดแนวทางลดอุบัติเหตุ และสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชน ในส่วนตรงนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอนด้วยกัน ควรจะยกตัวอย่างสถานการณ์ในโรงเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น หนึ่ง นะคะ การสำรวจปัญหา อย่างเช่นในโรงเรียนนะคะ พบปัญหาว่าเกิดการวิ่งชนกันนะคะ แล้วเกิดการหกล้มอ่ะเมื่อครูอันทราบปัญหาแล้วนะคะ ครูอันก็จะเข้าสู่หัวข้อที่สอง กระบวนการที่สองนะคะ ก็คือการสร้างนะคะ และรวบรวมองค์ความรู้ ครูอันก็จะคิดวิธีการนะคะ แนวทาง ซึ่งครูอันนะคะ จะยกตัวอย่างเป็นสองแนวทางนะคะ คือหนึ่งควรจะจัดโซนนะคะ จัดพื้นที่ให้นักเรียนนะคะ ได้พักเบรกนะคะ อย่างเป็นสัดส่วน เพื่อที่จะลดจำนวนประชากรไม่ให้นักเรียนนะคะ มารวมกันอยู่เป็นจำนวนมาก แล้ววิ่งชนกันเกิดการบาดเจ็บนะคะ สอง ครูอันจะให้นะคะ คุณครูนะคะ มาช่วยดูแลนักเรียนนะคะ บริเวณที่จัดโซนให้นักเรียนอยู่นะคะ หลังจากที่ครูอันคิดแนวทางได้แล้วนะคะ ครูอันก็จะนำแนวทางทั้งสองแนวทางนะคะ มาเข้าสู่กระบวนการที่สาม คือดำเนินกิจกรรม คือดำเนินกิจกรรมการป้องกันและสร้างเสริมความปลอดภัยนะคะ หนึ่ง ครูอันก็จัดโซนยกตัวอย่างเช่นในโรงเรียนเรานะคะป หนึ่ง ให้นักเรียนนะคะ อยู่บริเวณหน้าเวที ปสอง นะคะ อยู่บริเวณตั้งแต่ส่วนกลางของโดมนะคะ ไปจนถึงสนามฟุตซอลนะคะ อันนี้ก็จะช่วยลดจำนวนนะคะ ไม่ ไม่ให้นักเรียนแออัดจนเกินไปนะคะ สอง ควรจะให้คุณครูนะคะ แต่ละระดับชั้นนะคะ ส่งตัวแทนมาระดับชั้นละสองคนนะคะ ช่วยดูแลนักเรียนเพื่อที่จะระงับนะคะ ป้องกันการเกิดเหตุได้ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อครูอันดำเนินกิจกรรมการป้องกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายคือการประเมินผลนะคะ ควรจะเปรียบเทียบทางสถิตินะคะ ในหนึ่งเดือนแรกเกิดอุบัติเหตุกับนักเรียนนะคะ สมมุติ สามสิบ คนนะคะ พอครูอันดำเนินกิจกรรมการป้องกันแล้วนะคะ ครูอันมาประเมินดูสถิตินะคะ ก็คือเหลือ สิบ คนนะคะ แสดงว่า การวางแผนนะคะลดอุบัติเหตุของครูอันได้ผลนะคะ แต่อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครูอันก็จะมาดูว่า สิบ คนที่เหลือสาเหตุเกิดจากอะไรทำไมถึงยังเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ก็จะกลับวนเข้าสู่กระบวนการตั้งแต่ข้อหนึ่งมาใหม่นะคะ เพื่อที่จะดำเนินการลดอุบัติเหตุได้จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถลดอุบัติเหตุนะคะต่างๆได้ หลังจากที่เราเรียนมานะคะ เราก็ได้ทราบถึงสถานการณ์เสี่ยงนะคะ อันตรายที่เกิดจากอุบัติเหตุและแนวทางการป้องกันครูอันก็หวังว่านักเรียนนะคะ จะสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะคะ ในวันนี้ครูอันก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ